สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูโอ๊ตจะขอทบทวนเนื้อหาก่อนสอบกลางภาคนะครับ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2เนี่ยเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับแป้นพิมพ์ แล้วก็ การพิมพ์ตัวอักษรนะครับ จากแป้นพิมพ์นั่นเองนะครับ ซึ่งแป้นพิมพ์นะครับหรือคีย์บอร์ดนะครับที่เราเรียกคุ้นปากว่าคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการรับข้อมูลเข้านะครับ เป็นอุปกรณ์หนึ่งของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ รับข้อมูลตัวอักษรข้อมูลตัวเลขนะครับ เข้ามา แสดงผลที่หน้าจอ ซึ่ง นะครับโดยมาตรฐานแล้วมีปุ่มต่างๆนะฮะนักเรียนเห็นนะครับ หน้าจอของคุณครูนะครับ มีปุ่มทั้งหมด 101 ถึง 108 ปุ่มนะครับ โดยมาตรฐานปุ่มแป้นพิมพ์ในภาษาไทยนะครับ ในคีย์บอร์ดภาษาไทยนั้น จะตัดตัวอักษรออกไป 2 ตัวนะครับหมายถึงว่าแป้นคีย์บอร์ดสมัยใหม่นะครับ ตัดไป 2 ตัวก็คือตัวอักษรขอขวดกับตัวคอคนนั่นเอง เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ทีนี้มาถึงวิธีการฝึกพิมพ์ของเรานะครับ เพราะว่า เนื้อหาหลักๆ แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการ ฝึกพิมพ์นั่นเองนะครับ การพิมพ์นะครับ สิ่งแรกและปัจจัยสำคัญที่นักเรียนต้อง เรียนรู้และเข้าใจก็คือ การฝึกพิมพ์ในกลุ่มตัวอักษรกลุ่มแรกนะครับ ก็คือแป้นเย้านะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเด็กๆไปดู เนื้อหาเกี่ยวกับการพิมพ์นะครับ ทีนี้แป้นแรกนะครับ สิ่งที่นักเรียนรู้คือแป้นยาวที่คุณครูได้บอกไปแล้วทั้งในคาบเรียน นะครับ เด็กๆก็ได้ฝึกพิมพ์ไปแล้วนะครับ แป้นยาวนะครับ ก็จะมีตัวอักษรฟอฟันหอหีบกอไก่ดอเด็ก ไม้เอกสระอาสอเสือวอแหวนนะครับ ซึ่งเป็นแป้นหลักนะครับ แป้นยาวนี่เป็นแป้นหลักที่เป็นที่พักนิ้วนะครับ ระหว่างการพิมพ์ ไม่ว่านักเรียนจะพิมพ์ตัวอักษรตัวใดก็ตามนะครับ เมื่อพิมพ์ตัวอักษรตัวอื่นแล้ว นิ้วทุกนิ้วต้องกลับมาวางอยู่เป็นแป้นเย้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ โดยที่นิ้ว หัวแม่มือของเรานะครับ จะอยู่ที่ space bar ปุ่มเว้นวรรคนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเทคนิคการวางนิ้วในแป้นเย้าทำอย่างไรกันนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ตัวสีเขียวนะครับ ตัวหนังสือสีเขียวนะครับ ฟอฟันกับตัวรึนะครับ นิ้วนี้ นิ้วที่วางบนแป้นนี้ก็คือ นิ้วก้อยซ้าย เด็กๆลองพิมพ์ดูนะครับ ฟอทีนี้ สีเขียวๆแป้นสีเขียวนี้นะครับ ก็คือหอหีบนะครับหอหีบก็คือ นิ้ว นางซ้าย นิ้วนางมือซ้ายนั่นเองนะครับ วางลงไปนะครับ กอไก่ ก็จะเป็นนิ้วกลางซ้ายนะครับดอเด็กเห็นไหมครับตัวดอเด็ก ก็จะเป็นนิ้วชี้ซ้ายนะครับทีนี้ สระเอไม้โทก็จะจัดอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับแต่เพราะว่าเราต้องวางนิ้วให้พอดีกับแป้นนะครับทีนี้เห็นตัวสีเขียวไหมครับ ก็จะเป็นแป้นไม้เอกนะครับในระหว่างนี้ แป้นไม้เอกก็จะกลายมาเป็นมือขวาแล้ว ก็จะเป็นนิ้วชี้ขวานะครับ สระอา ก็จะเป็น นิ้วกลางขวา นะครับ สอเสือ เห็นไหมครับสอเสือก็จะเป็น นิ้วนางข้างขวา แล้วก็ตัวสุดท้ายในแป้นเย้าก็คือวอแหวนก็คือจะเป็นนิ้วก้อยขวานั่นเอง นะครับ เห็นไหมครับ พอวางนิ้วลงไปแล้ว นิ้วทั้ง8นิ้วก็จะวางอยู่บนแป้นฟหกดเอกอาสวเรียงเป็นที่เรียบร้อยส่วนนิ้วหัวแม่มือนะครับเด็กเห็นไหมครับว่าสีเขียวๆเห็นไหมครับเห็นแป้นสีเขียวยาวๆเนี้ยนะครับ เรียกว่าแป้น Space Bar นะครับซึ่งใช้ในการเว้นวรรคนิ้วหัวแม่มือทั้ง2นิ้วก็จะวางไว้ตรงแป้น Space Bar หรือแป้นเคาะเว้นวรรคตรงนี้นะครับ เราลองกดเคาะเว้นวรรคนะครับใช้นิ้วหัวแม่มือ2นิ้วกดลงไปปุ๊บ ก็จะเว้นวรรคแล้วเราก็มาเริ่มพิมพ์ฟหกดเอกอาสวตามจังหวะนิ้วลักษณะการใช้งานของแป้นเย้านะครับ ไม่ว่านักเรียนจะไปพิมพ์ สระไอไม้มลายพิมพ์สระอำพิมพ์มอม้านะครับนิ้วทุกนิ้วต้องกลับมาวางไว้บนแป้นเย้านักเรียนลองดูดีๆแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูดีนะครับว่า นิ้วแต่ละนิ้ววางอยู่บนแป้นไหนตัวอักษรตัวใดนะครับเผื่อมีในข้อสอบอาจจะมีข้อสอบที่ถามว่า แป้นตัวอักษร for fun เราใช้นิ้วอะไร ข้างไหนวางบนแป้นนะครับหรือแป้นตัวอักษรเราเด็กเราใช้นิ้วใดวางประจำตำแหน่งมือข้างไหนด้วย นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราต้องการพิมพ์ตัวอักษรตัวที่อยู่ด้านบน เด็กๆพอจะทราบไหมครับตัวอักษรที่อยู่ด้านบนเราจะพิมพ์ได้อย่างไรในเมื่อเราพิมพ์ไปปกติแล้วจะขึ้นตัวอักษรที่อยู่ด้านล่าง ตัวอักษรที่อยู่ด้านล่างก็คือฟอฟันหอหีบกอไก่ดอเด็ก สระเอตัวอักษรที่อยู่ด้านบนเราต้องใช้แป้นช่วยเหลืออีกแป้นหนึ่งนะครับช่วยในการพิมพ์ตัวอักษรด้านบนก็คือแป้นชิป เห็นไหมเห็นที่คุณครูชี้ไหมครับ ชิป ชิปก็จะมีอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับทีนี้เวลาเราพิมพ์ตัวอักษรด้านบนให้เด็กๆกดปุ่มชิปค้างไว้แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรด้านบนนั่นเองเดี๋ยวครูจะทำให้ดูถ้าเราต้องการพิมพ์ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนในแป้น เดียวกันครูยกตัวอย่างที่แป้นยาวแล้วกันคุณครูก็จะพิมพ์กดชิปค้างไว้คุณครูก็จะกดชิปค้างไว้แล้วพิมพ์หรือ ก็ออกคอระฆัง ตอประตักสระโอ นะครับสรสี สอศาลาซอโซ่นะครับนี่คือการกดชิปค้างไว้ก็จะเป็น แสดงป้อนข้อมูลตัวอักษรที่อยู่บนแป้นพิมพ์ออกมานะครับแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเด็กๆไม่ต้องการพิมพ์ตัวอักษรเด็กๆต้องการพิมพ์ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนโดยไม่ต้องกด ปุ่มชิปล่ะมีวิธีอื่นอีกไหมก็มี กดปุ่ม Caps Lock นะครับปุ่ม Caps Lock ก็คือปุ่ม นี้นะครับอยู่ข้างบนชิปอยู่ข้างบนปุ่มชิปนะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วปล่อยมือแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรนั้นๆลงไปนะครับก็จะปรากฏเช่นเดียวกัน นะครับแล้วต้องการพิมพ์ตัวอักษรด้านล่างคืนก็กด Caps Lock ออกหนึ่งครั้งโดยไม่ต้องกดค้างก็จะเป็นการพิมพ์ตัวอักษรด้านล่างนะครับในข้อสอบก็อาจจะมีประมาณว่าถ้าคุณครูต้องการพิมพ์ตัวอักษรนอนเนน ตัวอักษรนอนเนนในปุ่มตัวอักษรนอนเนนก็จะมีนอนเนนกับรอเรือนะครับคุณครูต้องทำอย่างไร คุณครูต้องกดปุ่มชิปค้างไว้แล้วกดปุ่ม นอนเนนหรือเปล่าหรือคุณครูกดปุ่มชิปค้างไว้ แล้วกด ปุ่ม Caps Lock ไปด้วยเด็กๆลอง วิเคราะห์ดูนะครับเพราะว่าคุณครูได้ ให้แนวแล้วก็ทบทวนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เรามาดูลักษณะการทำงานของปุ่มฟังก์ชันอื่นๆเด็กๆเห็นปุ่มที่อยู่ด้านบนไหมครับที่คุณครูโอ๊ตชี้ F1 F2 F3 F4 F5 F6 F7 F8 นะฮะ F9 F10 11 แล้วก็ F12 นะครับ ปุ่มทุกปุ่มนี้นะครับเขาเรียกว่าปุ่มฟังก์ชันนะครับปุ่มควบคุมนะครับซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการทำงาน ต่างๆนะครับซึ่งแต่ละปุ่มนั้นก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับอยากยกตัวอย่างเช่นปุ่ม F1 เนี่ยเป็นปุ่มช่วยเหลือในกรณีที่นักเรียนใช้งานโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งอยู่สมมติว่า กำลังเปิดโปรแกรมวาดรูปขึ้นมา เด็กๆอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องมือนี้ยังไงยังไม่เข้าใจก็กดปุ่ม F1 ก็จะมีคู่มือการใช้งานอธิบายให้อ่านแล้วก็อธิบายตามๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วคู่มือในการใช้งานแต่ละโปรแกรมนั้นก็จะเป็นภาษาอังกฤษคุณครูก็อาจจะถามในข้อสอบว่าปุ่ม F1 มีหน้าที่อย่างไรปุ่ม F2 มีหน้าที่อย่างไรทีนี้ปุ่มฟังก์ชันหรือปุ่มควบคุมนั้นมีอยู่ทั้งหมด12ปุ่ม เด็กๆจำไว้ดีๆนะครับเผื่อมีในข้อสอบและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการท่านั่งที่ถูกต้องเวลาเรานั่งพิมพ์งานหรือนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กๆต้องนั่งตัวตรงๆนะครับหรือและเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยก็จะทำให้ดูมีบุคลิกในการพิมพ์ที่ สวยงามนะครับเพราะบางครั้งนักเรียนนั่งห่อไหล่นั่งคร่อมนะครับจะทำให้นักเรียนปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับปวดระหว่างเอวแล้วก็หัวไหล่แนวข้อสอบในการสอบกลางภาคก็มีประมาณเท่านี้นะครับให้เด็กๆลองทบทวนนะครับลองใช้โปรแกรมดูนะครับลองพิมพ์ ดูนะครับคุณครูเชื่อว่า ถ้าเด็กๆได้ฟัง วิดีโอนี้แล้ว เด็กๆจะทำข้อสอบได้นะครับ ขอให้ตั้งใจทำข้อสอบนะครับโชคดีในการสอบครับสวัสดีครับ